ผมได้สร้างหนังสติ๊กขึ้นมาอันหนึ่งจากไม้มะขามใกล้บ้านให้ตายดิ้นดิพระเจ้าดูสิมันสวยงามมากทาเลกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าเบ้าพี่เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบความแม่นหนังสติ๊กนั่นเองนะครับผมหนังสติ๊กตัวนี้ผมทำขึ้นมานะครับจากไม้มะขามนะครับมันจะมีต้นมะขามอยู่ข้างบ้านใช่ไหมผมก็เห็นง่ามมันสวยดีนะครับ ก็มัน กิ่งก้านมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องตัดออก ผมก็เลยไปเจอง่ามนี้ครับ มันงอ มันมีความงอ แล้วก็จับถนัดมือครับท่านผู้ชม ผมเห็นว่าด้านเนี้ยมันเท่ากันดีนะครับ ผมก็เลยเอามาเหลาเลยทำเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลงแลกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนยางเนี่ยผมซื้อมาจากร้าน 20 นะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยตอนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมเป็นเซียนหนังสติ๊กนะ แล้วก็ยิงหนังสติ๊กนี่โคตรแม่นเลยครับ แข่งยิงกับเพื่อนนะครับ ยิงขวด ปลากระป๋องนะครับ ระยะประมาณ 10-20 เมตรนะครับ แล้วก็ไม่พลาดด้วยนะ ผมยิงแม่นมากๆเลย แต่ว่า มันนานมากแล้วครับ แล้วผมก็ไม่ได้ยิงนานแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทดสอบดูนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นงาน handmade นะครับผมดู สวยงามพระรามเทพพระรามเลือมเลยท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมไปเลือกยางไม่ดีเท่าไหร่ดูดิ ไม่ได้ขาดนะ มันเหมือนกับบุบเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิโคตรน่ากลัวเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรอยขาดอะไรมันเป็นรอยยุบบุบเข้าไปของยางนะครับท่านผู้ชมดูดิ อยู่ที่เนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดนะครับ ผมก็ไม่สามารถยิงได้ 100% นะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ผมยิงแบบ 1,000% เลยครับท่านผู้ชมก็คือซัดเต็มที่กระป๋องหงายหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่จำกัดนะมันเป็นห้องเช่านะฮะ มันก็มีพื้นที่นิดนิดหน่อยนะครับ แบบพอยิงได้เพราะว่าถ้าผมยิง 100% ใช่ไหมเผื่อมันไปเข้าเบ้าบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยท่านผู้ชม โรงเรียนจีนเลยนะตอนนี้ผมก็เลยจะมาทดสอบระยะแค่ใกล้ๆนะครับ มาระลึกถึงความหลังกันดีกว่า ไปดูกันเลย
บอกแล้วว่ามันมีพื้นที่จำกัด ผมจะยิงกระป๋องนั้นนะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าขอนัดเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ยิงต่อเพราะว่าผมกลัวโดนบ้านคุณดูที่นั่นสิ ดูสิหน้าต่างบ้านเขาเยอะมากเลยเอามาดูกันดีกว่านะ กระป๋องนั้นนะ นับ 1 2 3 action โอเคครับ
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ